สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ถึงแม้จะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองไม่กี่ซิงเกิลแต่ก็คิวทองมากๆค่ะ เจ้าภาพพากันจับจองตัวกันแน่นตลอดสำหรับนักร้องหนุ่มเบียร์ พร้อมพงษ์ดีกรีแชมป์ศึกวันดวลเพลงถึง สิบแปด สมัย งานนี้ไปฟังกันค่ะว่า เจ้าตัวเขารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ไหมครับ <laughs> ก็อันนั้นก็ไม่ค่อยเชิงเท่าไหร่ครับส่วนมากก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้มาอยู่ที่กรุงเทพเท่าไหร่ส่วนมากจะพักอยู่ที่บ้านอยู่ที่ชัยภูมิครับผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้ออกสื่อโซเชียลเท่าไหร่แต่ว่างานก็พอมีเรื่อยๆครับผมงานคอนเสิร์ตของเบียร์ก็มีทั่วประเทศครับผมมีทั่วประเทศครับมีอ่าส่วนมากจะเป็นที่อีสานครับอีสานจะเยอะกว่ามีนาก็แน่นๆอยู่ครับ <laughs> มันจะเป็นบางเดือนนะครับบางเดือนก็มีงานช่วยบ้างงานแบบ เอ่ออาสาไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นบ้างครับผมไม่ไม่ใช่งานจ้างทั่วไปแบบเอ่อโดยสิ้นเชิงก็จะเป็นงานช่วยบ้างงานจิตรกรรมบ้างแบบเบียร์อาสาไปช่วยเขาอะไรประมาณนี้ครับอืมอย่างล่าสุดก็ไปช่วยแบบเอ่อช่วยให้กำลังใจกับเอ่อคนในเรือนจำอะไรประมาณนี้ครับอืมแบบอาสาไปเป็นกลุ่มกับเพื่อนๆไปยังไม่ยังไม่ถึงกับดังอะไรเท่าไหร่หรอกครับคิดว่าแบบยังเป็นเบอร์เล็กๆอยู่ยังเป็นศิลปินที่ อ่าเพิ่งเกิดมาอยู่ครับผมยังไงก็ฝากแฟนๆให้กำลังใจด้วยนะครับ
โอ้โห ใจบุญและยังถ่อมตัวไปอีก แบบนี้เอาใจ เอฟ ซี ไปเลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง